สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในหน้า ROV กันอีกแล้ว หลังจากห่างหายกันไปนานเลยนะ วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ซึ่งที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือวงแหวนเวท อันนี้ภาพไม่โหลดด้วย โอเคโหลดแล้ว ซึ่งอันนี้รางวัลก็คือกรอบโปรไฟล์ กิจกรรมนี้เราสามารถซื้อที่สุ่มได้นะ ซึ่งผมมีเหรียญอยู่ 226,000 เหรียญ เรามาดูกัน ซื้อไปสัก100 5,000 เหรียญ อีก100อีก100อ่ะ อีกสัก100แล้วกัน เรามาสุ่มกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เน็ต โอเคมาแล้ว เอ๊ะในนี้ไม่มีเขียนนี่ ไปเราไปต่อ เหมือนเดิมนะเราไปกันต่อ อันนี้ผมเขียนแบบมั่วๆเอาเลยนะ มันรอบนี้ผมไม่เขียนแล้วกัน อ่ะ ใช่หรือเปล่า ไม่ได้แล้ว พอไม่เขียนแล้วออกเลยนะ อีก5 ครั้ง ปึ๊บ จัดมา อีกสักนิดนึง ปุ๊บ เหลือ180,000ละ อีกสักนิดแล้วกัน อ่ะ ปุ๊บ เหลือ181,000แหลกอย่างนี้แสดงว่า ค้างไปแล้ว โอเคมาแล้ว ยังไงก็มา โอเคพอละ